สร้างความเฮงความมั่นคงไว้ดีแล้วเนี่ยพี่จอยจะบริหารคนง่าย
หลายคนเลยนะคะมาขอแล้วก็ดีขึ้นนะคะใช่แบบ
ขอแล้วก็ได้จริงๆนะคะ
ทุกคนจะพูดเลยว่าเหมือนปาฏิหาริย์คือช่วงเนี้ยขายไม่ดีอะไรไม่ดีจะมาละ มาขอท่านอะไรอย่างเงี้ยมีซื้อดอกไม้มาถวายด้วยนะคะพวงมาลัยมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใช่มาไหว้ที่ร้านพี่จอยค่ะแล้วก็นี่บอกว่าล่าสุดมาขอแล้วเห็นพี่จอยชอบถวายดอกลิลลี่ท่านพ่อไงคะ บอกท่านพ่อชอบดอกลิลลี่เดี๋ยวบอกว่า มันไก่วันเป็นแสน
กี่ โอ้โหขายข้าวมันไก่วันเป็นแสนท่านผู้ชม
เชื่อไหม ดูตัวเลขฉันทำได้นะเนี่ย
พี่จอยสุดยอดเลยอ่ะปาฏิหาริย์มาแบบคือพี่จอยทำมาแล้วหลายสาขาแต่ว่าหลังจากที่พี่จอยเซตระบบตัวเองอะเนาะหนูว่าแบบทุกอย่างแบบเหมือนดีดนิ้ว
ใช่ไหม ใช่ ค่ะ ค่ะ เหมือนมันมี ใช่เหมือนมีประสบการณ์
พี่จอยจำได้ไหมตอนที่หนูเปิดดวงพี่จอยแล้วหนูบอกพี่จอยว่าอะไรปีนี้เป็นปีที่พี่จอยจะได้ทุกสิ่งอย่างที่พี่จอยอยากได้
ใช่ ค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่พี่จอยจะได้บ้านธุรกิจจะดีขึ้นจะรุ่งเรืองเหมือนดีดนิ้วอะพี่จอยปังปังสาขาเปิดปุงปังกี่สาขาเนี่ยที่รัก
ใช่ค่ะ คือแบบ ปีที่แล้วเปิด2 สาขาค่ะ
ว้าวปีที่แล้วของสาขา
เฉพาะของตัวเอง
เฉพาะของตัวเองนะจ๊ะยังไม่รวมแฟรนไชส์
ใช่ ยังไม่รวมแฟรนไชส์ถ้ารวมแฟรนไชส์ด้วยนะ <laughs> ได้ค่ะยินดีค่ะการ
ใครสนใจแฟรนไชส์ติดต่อพี่จอยด่วนนะจ๊ะ ใครอยากที่จะได้ประสบการณ์ขายข้าวมันไก่หลักล้านนะคะต้องเรียกว่าเจ๊จอย100
ใช่ ค่ะ
ล้านไปแล้วนะจ๊ะโห
ถ้าถามว่าถ้า ความศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ค่ะ
มีให้เห็นทุกวันค่ะ
เป็นยังไงคะ
คือทุกๆวันเนี่ยก่อนที่จะออกไปร้านใช่ไหมคะออกจากพี่ก็จะสวดมาเนี่ยกราบท่านกราบองค์พระสวดมนต์
ก่อนออกไปร้าน อ๋อที่บัลลังก์องค์พ่อ
ค่ะแล้วก็ขอพรองค์พ่อก่อนจะออกไปทำงานเนี้ยค่ะออกไปร้านทุกวันขอให้ลูกขายดีนะคะอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
บางแบบวันไหนบางทีบางช่วงเงียบๆอย่างคลองหลวงเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเขาละเขาดีเขาปังอยู่แล้วอะไปบางทีเข้าสาขาอื่นเพราะว่าที่มีหลายสาขาพี่ก็ต้องวนดูไปเรื่อยๆใช่ไหมโอ้วันนี้ที่ตรงนี้เงียบจังเลยท่านพ่อขา
อืม จ้ะ อ๋อ
ลูกขอออเดอร์หน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักครู่
<laughs> ว้าว
10 นาที15 นาทีมีออเดอร์เข้ามาแล้วค่ะ
โอ้โห
200 กล่อง300 กล่อง 150 กล่องอะไรอย่างเงี้ยแบบคือถ้านึกถึงท่านนะคะแล้วขอท่าน
ได้เนาะ
จะได้ทุกครั้ง สำหรับพี่จอยนะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาที่เรามีอุปสรรคหรือว่าแบบเราต้องการกำลังใจค่ะ
ค่ะ
เราอธิษฐานขอท่านพ่อเลยเราจะรู้สึกว่าตัวเราฮึกเหิมขึ้นมาค่ะ
เนาะ
ฉันทำได้ฉันสู้ได้อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบทีแรกเฮ้ยเราจะผ่านอันนี้ไปยังไง
คือบางทีเราก็มีท้อบ้างนะคะ
ใช่มันเหมือนมัน feel แบบ เขาเรียกมันหมดแต่เหมือนแบตอะค่ะ
แบตเราหมดแล้วอ่ะเราจะทำยังไงดี
ใช่โอ้ยเราอะไรอย่างเงี้ยก็
อือหือ
ท่านพ่อคะหนูขอกำลังใจหน่อยได้ไหมหนูอยากจะแบบผ่านตัวนี้ไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือ
โห น่ารักจัง
ขอท่านท่านก็เราก็จะรู้สึกว่าตัวเราเหมือนมีแรงขึ้นมานะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เนาะมีกำลังใจ
ใช่มันก็เหมือนจะเอามองไปอ่ะตรงนี้มันไปได้นะคะเราไปอย่างนี้เราจะแก้ปัญหาได้อะไรอย่างเงี้ย
ดีจังเลยพี่จอย
ใช่จริงๆค่ะแล้วก็ ทุกๆครั้งแบบเราจะทำอะไรสิ่งใดเราอธิษฐานขอท่านพ่อนะคะขอแค่เป็นกำลังใจอะค่ะคือให้ลูกมีพลังสู้สู้แล้วก็เดินต่อไป
ค่ะ ค่ะพี่จอย
จะสำเร็จทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งค่ะ
หนูถามพี่จอยหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าหนูสังเกตว่าสาขาที่พี่จอยเปิดใหม่และพี่จอยดูแลเนี่ยพี่จอยจะตั้งบัลลังก์องค์พ่อกับกังหันนำโชค พี่จอยคิดว่าการที่พี่จอยตั้งบัลลังก์องค์พ่อเนี่ยส่งผลให้ธุรกิจประสบความสำเร็จไหมคะ
จริงๆแล้วที่พี่ตั้งบัลลังก์องค์พ่อเพราะว่า เริ่มจากว่าสาขาคลองหลวงคือพี่มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
คือพี่ขอท่านพ่อแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ว้าว
แล้วตอนนี้เหมือนทุกคนเดือดร้อนมันไม่ใช่เดือดร้อนทุกคนเหมือนต้องการกำลังใจค่ะเพื่อที่จะผ่านแบบวิกฤตตัวนี้ไปให้ได้พี่ก็เลยคิดว่าพี่ตั้งบัลลังก์องค์พ่อถ้าลูกหลานท่านพ่อคนใดที่เป็นลูกหลานท่านพ่อค่ะ
เนาะ อืม เรามาทานข้าว
มาทานข้าวก็มาขอพรกับท่านมาขอกำลังใจจากท่านอะไรเงี้ยค่ะทุกคนจะได้แบบผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันเพราะว่าเราเป็นลูกองค์พ่อเหมือนกันไงคะอะไรเงี้ย
อ๋อสาธุ คือพี่จอยตั้งใจเป็นสะพานบุญมาก
ใช่ค่ะคืออยากให้ทุกคนแบบ มีที่ยึดเหนี่ยว
เนาะ
แล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าให้รู้จักองค์พ่อท่านมากขึ้นคือเนี่ยอย่างพี่ตั้งเนี่ยคนเข้ามาทุกคนจะยกมือไหว้ก่อนมาทานข้าวนะคะเด็กเด็กน้อยบางคนนี่เข้ามาวิ่งเข้ามามากราบท่านก่อนใช่อะไรเงี้ยคือแบบมันไม่ใช่แค่ร้านข้าวมันไก่นะคะตอนนี้มันเหมือนแบบเป็นสถานที่ที่ว่าเข้ามาก็สบายใจออกไปก็อิ่มท้อง
ค่ะ ยกมือไหว้องค์พ่อ <laughs> ว้าว โหมากราบเทพก่อนเลย น่าปลื้มใจ พี่จอย ว้าว
มันเป็นอย่างนี้เลย ลูกค้าจะพูดกับพี่อย่างนี้นะคะอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบหลายๆคนเนี่ย
ว้าว มีลูกค้าที่มาทานแล้วขอพรองค์พ่อแล้วสำเร็จไหมพี่จอย
หลายคนเลยค่ะก็อย่างที่พี่บอกใช่ค่ะบางคนพูดเลยบอกว่าเนี่ยต่อไปไม่ต้องไปฮ่องกงแล้ว
หลายคนเลยใช่ไหมคะ
มาขอพรองค์พ่อที่นี่ก็ประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขายังพูด
เนาะ โหสาธุสาธุ
ใช่อาจจะให้บอกอะไรเนี่ยพี่ ขอบคุณน้องสาวคนนี้จริงๆนะคะคือแบบ
ขอบคุณพี่จอยขอบคุณ
เราไม่ใช่พี่น้อง
จับมือหน่อย
พ่อแม่เดียวกันแต่เราก็เหมือนแบบ เขายิ่งกว่าเป็นพี่น้องกันนึกออกไหมคือเราแบบ
น้ำตาจะไหล
ในบางครั้งคือแบบ พี่มีแบบมันเขาเรียกอะไรนะคะเรามีปัญหาอะไรไงเราคิดถึงน้องใหม่น้องใหม่ก็จะโทรมาแล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยพี่ตอนนี้เป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะถามพี่จอยเองเลยนะทั้งๆที่แบบพี่จอยยังไม่ได้เล่าให้แกฟังนะ
เนาะ แค่คิดอยู่ในใจเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยคือน้องใหม่เนี่ยเป็นเขาเรียกเป็นสะพานบุญขององค์ท่านพ่อจริงๆ
น้ำตาไหลอ่ะขอบคุณค่ะ
ใช่แต่ว่าแบบ พูดง่ายอย่างทุกวันนี้ที่พี่ประสบความสำเร็จก็มาจากน้องใหม่ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเรา เขาเรียกว่าได้กำลังใจได้ข้อแนะนำที่ดีแล้วก็น้องใหม่เป็นแบบคนที่สร้างศรัทธาจริงคือแบบสร้างให้พี่แบบศรัทธาองค์พ่อเพิ่มมากขึ้นนะคะ เชื่อ
ดีใจอ่ะ
ในอะไรใช่จริงๆไม่ต้อง
เราไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยตั้ง่แต่ที่เราแบบรู้จักกันมาก็เพราะ
ใช ค่ะ
องค์พ่อ
ใช
แล้วหนูก็รู้สึกทึ่งมากเลยนะคะที่พี่จอยนะ
่
ทำในสิ่งที่หนูบอกคือหนูเนี่ยได้เป็นที่ปรึกษาให้กับใครหลายคนพี่จอยแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำตามที่หนูบอก
ค่ะ ใช่
แต่ทุกอย่างที่หนูบอกเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นศรัทธาที่พ่อเนี่ยดลใจบอกหนู แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่หนูได้เรียนวิชามาเวลาที่หนูเปิดดวงวันเดือนปีเกิดพี่จอยหรือเปิดวันเดือนปีเกิดใครเนี่ยคือท่านเนี่ยบอกมาแล้วว่าปีเนี้ยจะต้องทำยังไงยังไงถึงจะผ่านวิกฤตชีวิตไปได้เหมือนท่านก็คอยช่วยเหลือลูกหลานอยู่แต่ในขณะเดียวกันที่พี่จอยเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ทำตามที่หนูแนะนำอ่ะแล้ววันนี้ได้มานั่งอยู่
ใช่
หน้าบ้านพี่จอยอ่ะแบบมันรู้สึกดีแล้วพี่จอยก็ไม่เคยที่จะมาแบบคอยเล่าละเอียดเล็กๆน้อยๆคือพี่จอยทำให้ดูเลย
ใช่ค่ะ
อยากให้พี่จอยฝากถึงลูกหลานองค์พ่อหน่อยนะคะในน้องๆวัยรุ่นหลายคนที่เพิ่งเข้าเริ่มมาศรัทธาพี่จอยอยากจะฝากอะไรถึงเขาคะ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะพี่อยากให้น้องๆถามตัวเองว่าน้องๆอยากยืนที่จุดไหน
โอ
คือตั้วเราจะไปให้ถึงตรงไหนนะคะเราอย่างแรกเลยเราต้องมีเป้าหมายในชีวิตเรานะคะว่าเราอยากได้อะไร
อื
เราคิดจะทำอะไรแล้วมันจะเกิดความมุ่งมั่นค่ะพอเราเหมือนการที่เราทำงานเนี่ยถ้าเรามีโปรเจกต์เราจะรู้ว่าตัวเราต้องทำอะไรถูกไหมคะ
ค่ะ
และนั่นแหละอันนั้นคือก้าวแรกที่เราจะไปต่อละ
ว้าว
พอก้าวที่สอง ความศรัทธามันเหมือนกำลังใจค่ะยังไงเราก็ต้องประสบความสำเร็จเราต้องเชื่อมั่นอย่างนี้ก่อนค่ะแล้วเราจะประสบความสำเร็จจริง
ของเรานะ รู้สึกดี
ถ้าเรายังไม่เชื่อมั่นในตัวเราหรือว่าไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่เรายึดมั่น ความสำเร็จมันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
บางครั้งความสับสนมัน่เข้ามาในใจนะ
ใช ใช่ถูกต้องคือแบบ เราเชื่อมั่นในองค์พ่อแล้ว เชื่อเถอะค่ะวันต้องประสบความสำเร็จแน่นอนองค์พ่อต้องเมตตาลูกทุกคน
อยากจะสรุปเรื่องราวความสำเร็จของพี่จอยเลยนะคะคือองค์พ่อแชกงเนี่ยท่านเป็นนักรบ
ใช่
ท่านเป็นนักรบไร้พ่ายหมายความว่าไม่ว่าท่านจะออกศึก
ค่ะ นักสู้อะค่ะ
กี่ครั้งท่านก็สำเร็จถูกไหมคะและเราคือลูกหลานนักรบนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวันนี้พี่จอยต้องการบอกทุกคนเลยว่าหนึ่งคุณต้องมีเป้าหมายก่อนนะคุณจะต้องรู้ก่อนว่าคุณจะเอาอะไรคุณจะขออะไรคุณจะสำเร็จเรื่องไหนเนาะแล้วข้อที่สองคุณต้องเชื่อให้สุด
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ อ่าใช่ว่า อ่า ใช่ ใช่
สุดคือหมายความว่าไม่ครึ่งครึ่งกลางๆไม่เดินหน้าถอยหลังวันนี้จะเอาพรุ่งนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่ได้เนาะ
ใช่ ใช่ อ่า คือขอแล้วลุยเลยค่ะไปเลยค่ะใช่
ขอแล้วลุยเลย
ขอ
ทุ่มหมดหน้าตักนะคะแล้วข้อที่3ก็คือเราก็ลงมือทำอย่างสุดความสามารถ
ใช่ อะไรเงี้ย ใช่ เราก็ต้องตั้งใจทำให้สุดจริงๆค่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่
นะคะ วันนี้เราสองคนก็ขอฝากกำลังใจทุกคนประมาณนี้นะคะขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
สู้ๆ
ค่ะ สู้นะคะทุกคน
ขอให้หลังจากนี้ร่ำรวยอย่างมีความสุข ร่ำรวยอย่างสง่างาม